สวัสดีพี่ๆนะคะพบกับช่องทีเด็ดหวยเจ๊น้ำพารวยนะคะวันนี้นะคะน้ำกับมากับสูตรวินบนนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะอย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้น้ำนำสูตรและแนวทางดีๆมาฝากพี่ๆแบบนี้อีกนะคะตัวนี้นะคะเป็นเพจเจ๊น้ำนะคะเพจเดียวนะคะมีเพจเดียวนะคะกดติดตามไว้ด้วยนะคะจะลงแนวทางต่างๆให้นะคะส่วนนะคะส่วนฮานอยนะคะส่วนลาวนะคะแนวทางต่างๆนะคะจะลงในกลุ่มให้นะคะอยากเข้านะคะก็ทักรายละเอียดมาได้เลยนะคะหรือว่ายี่กีนะคะมีแอดมินวางเลขให้ตั้งแต่เช้ายันดึกเลยนะคะสูตรนะคะวันนี้มากับวินบน7ตัวนะคะคัดลอกนะคะใช้ของผลของค่ายทองนะคะค่ายทองหรือค่ายไลท์นะคะ เริ่มรอบแรกเลยนะคะเราจะใช้นะคะรอบที่50นะคะในการมาคำนวณสูตรตัวนี้ให้นะคะเพราะว่าน้ำเล่นแล้วมันเข้าดีนะคะก็เลยนำมาแบ่งปันพี่ๆนะคะ สูตรวันนี้เลยนะคะใช้หน่วยบนนะคะหน่วยบน บวกกับ10ล่างนะคะแล้ว บวกกับ1นะคะคงที่นะคะ เห็นไหม โอเคเป็น2บวก3เป็น5นะคะเป็น1นะคะบวกกับ1เป็น6 7 8 9 10 11นะคะ12นะคะ7ตัวนะ รอบ51นะคะผลที่ออกก็คือนะคะ3 6 9นะคะ03เรามาดูนะคะผลที่ออกคืออะไรนะคะ วินบนนะคะกด2ตัวบนนะคะกดกลับนะคะก็คือ69นะคะ9นะคะ เหมือนเดิมนะคะถัดไป9มาบวกกับ0เนาะเป็น9มาบวกกับ1นะคะเป็น10 0 1นะคะ2 3 4 5นะคะ6เนาะ7ตัวนะคะรอบ52นะคะผลที่ออกก็คือนะคะ7 6 0 6 1นะคะสูตรแต่ละสูตรนะคะไม่มีสูตรไหนถูกสูตรไหนผิดนะคะสูตรใช้ได้ตลอดนะคะแต่เทสก่อนนะคะ 3-4 รอบค่อยนำไปเล่นนะโอเค ถัดไป นำ หน่วยบนบวกกับ10ล่างนะคะเป็น6บวกกับ1คงที่นะคะเป็น7นะคะ8 9 10 11 12 13นะ7ตัวนะคะเรามาดูผลรอบที่53นะคะรอบที่53นะคะผลที่ออกคือ2 3 3นะคะ9 7เรามาดูซิเข้าไหมเข้านะคะต้องติดเบิ้ลด้วยนะคะ33นะรอบนี้60นะลืมเขียนนะคะ เหมือนเดิมนะคะเล่นลงไปได้เรื่อยๆเลยนะคะเทสไปเรื่อยๆเลยนะคะ มานะคะเป็น3นะคะบวกกับ9นะคะ3บวก9เป็น12นะคะ12บวกกับ1เป็น13นะคะใช้หลักหน่วย3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7นะคะผลรอบที่54นะคะคือ9 7 6 7 3นะคะผลที่ออกคือ76ตัวนี้ก็เข้านะคะ ถัดไป เวลาเล่นนะคะก็คือกดติดเบิ้ลไปด้วยนะคะกด2ตัวบนกดกลับแล้วก็ติดเบิ้ลไปด้วยนะ6นะคะ6บวกกับ7นะคะหน่วยบน บวกกับ7ล่างนะคะเป็น11นะคะเฮ้ยเป็น13 11อะไรล่ะ13บวกกับ1นะคะเป็น14 14นะคะ15 16 17 18 19นะคะ20นะคะ0นะคะมาดูผลรอบที่55นะคะผลที่ออกคือ148นะคะ14ผลที่55คือ14827นะคะ เข้าหรือเปล่าเอ่ยเข้านะคะ48เข้าเนาะ ถัดไปนะคะเดี๋ยวเทสให้ดูนะคะไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะ สูตรที่เอาไปเล่นนะคะแต่ละวันนะคะ4วันต่อรอบก็โอเคแล้วนะคะ8บวก2นะคะเป็น10 10บวกกับ1เป็น11 1 2 3 4 5 6 7ผลรอบที่56 56นะคะผลที่ออกคือ1 4 3 6 8นะคะ1 4 3 6 8เข้าหรือเปล่าเอ่ย4 3เข้านะคะถัดไป หน่วยบนนะคะหน่วยบน บวกกับ10ล่าง3บวก6เป็น9นะคะบวกกับ1คงที่เป็น10นะคะเป็น0 1 2 3 4 5 6นะคะ ผลรอบที่57นะคะ9ผลรอบที่57นะคะผลที่ออกคือ9 1 1นะคะ1 5 1 6เข้าหรือเปล่าเอ่ยโอเคนะคะ15เข้านะถัดไป เหมือนเดิมนะคะ5บวก1เป็น6บวกกับ1เป็น7นะคะ7 8 9 10 11 12 13ผลรอบ58นะคะก็คือ8 5 3นะคะ2 7นะคะ8 5 3 2 7หรือเปล่านะคะขอดูอีกสักรอบหนึ่งนะคะ ใช่27เนาะ27โอเค เรามาดูนะคะวินบนนะคะผลที่ออกคือ53นะคะ53รอบนี้ หลุด1รอบนะคะหลุด1รอบไม่เป็นไรนะคะถ้าเล่นต่อละ5บาท กำไรเรายังเหลือแบบเยอะเลย1บาทก็ยังเหลือนะคะหลุดรอบนึงเรามาทบใส่รอบนี้นะ3บวกกับ2นะคะเป็น5เนาะบวกกับ1นะคะเป็น6 7 8 9 10 11 12นะคะ ผลรอบที่59ก็คือ3 9 1 5 4อ่ะเรามาดูพร้อมกันเข้าหรือเปล่าเอ่ย9 1เข้านะคะถัดไป1บวกกับ5นะคะเป็น6 6บวกกับ1เป็น7นะคะ7 8 9 10 11 12 13นะคะผลรอบที่60นะคะคือ720นะคะ90เข้าหรือเปล่าเอ่ยเข้านะคะ ตัวนี้นะคะที่ test ยาวๆเพราะอะไรเพราะว่า test ให้ดูว่าที่เล่นมาเนี่ยเล่นมาทั้งหมดเนี่ยคือมันเข้าดีมากเลยนะเล่นจริงๆเข้าดีก็เลยนำมาแบ่งปันพี่ๆนะคะ ไม่มีสูตรไหนถูกผิดไปตลอดนะคะถ้าสูตรนี้หลุดกลับไปใช้สูตรเดิมได้เลยนะคะบอกทุกคลิปนะคะ หน่วยบนบวกกับ10ล่างนะคะเป็น9บวกกับ1คงที่เป็น10 0 1 2 3 4 5 6นะคะผลรอบที่61นะคะก็คือ5 1 0 3 2ผลที่ออกคือ10นะคะ โอเค ถูกต้องนะคะ10ถัดไปนะคะ0บวกกับ3นะคะ เป็น3บวกกับ1คงที่เป็น4 5 6 7 8 9นะคะ0 1 2 3 4 5 6 7นะคะ7ตัว62รอบที่62นะคะนั่นก็คือ6 0 0 4 2ออกเบิ้ล0 0โอเคเข้านะคะถัดไปอีกหนึ่งรอบนะคะเดี๋ยวเทสให้ดูอีกหนึ่งรอบนะคะพี่ก็ลองเอาไปใช้ดูได้เลยนะคะสูตรนี้ไม่เข้าก็กลับไปดูสูตรเดิมได้นะคะ พยายามเขียนตัวหนังสือใหญ่ๆนะคะบางคนบอกว่า อ่านไม่ออกอย่างเงี้ยนะคะ0บวกกับ4เป็น4นะคะบวกกับ1คงที่เป็น5นะคะ5 6 7 8 9 0 1นะคะ63 63ผลที่ออกคือ48099นะคะเข้าหรือเปล่าเอ่ยเข้านะคะโอ้โห เข้าทั้งหมดกี่รอบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12เข้าทั้งหมด12รอบ12รอบนะคะ กำไรบานเลยหลุดแค่1รอบนะคะ13รอบหลุด1นะคะโอเคถือว่าปังมากเลยนะคะกับสูตรวินบน7ตัวนะคะก็ลองเอาไปใช้ได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะน้ำก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวคลิปหน้าน้ำจะหาสูตรและแนวทางดีๆมาให้นะคะส่วนใครที่เกียจคิดในแต่ละวันนะคะมีกลุ่มแนวทางให้นะคะกลุ่มแนวทางฟรีนะคะมีแอดมินวางให้ตั้งแต่เช้ายันดึกนะ มันดีมากเลยนะคะมีกิจกรรมอะไรมากมายเลยนะคะก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะสำหรับวันนี้น้ำลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ